วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมของทางสมาคมปริญญาโทสำหรับผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดกิจกรรมพิเศษ Business Matching ครั้งที่ 12 วันนี้เป็นกิจกรรมที่เยี่ยมชมบริษัทสากลการประมูลจำกัด โดยมีคุณสิทธิพลผู้สมบูรณ์ประธานโครงการ Business Matching กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม โดยมีคุณนิพิษ ชูวิรัตน์ XMBA 24 ในฐานะกรรมการบริษัทสากลการประมูลจำกัด กล่าวให้การต้อนรับ แนะนำบริษัท พร้อมทั้งแนะนำประวัติความเป็นมาของบริษัท และบอกเล่าพร้อมทั้งอธิบายถึงการทำงานกับผู้ประกอบการที่มีส่วนร่วมในการทำธุรกิจของบริษัทสากลการประมูลจำกัดทั้งในอดีตและปัจจุบัน
วันนี้ก็ เรามา Business Matching กันนะฮะเป็นครั้งที่ 12 แล้วนะฮะวันนี้เรามาที่สากลการประมูลนะครับ ทุกครั้งนะฮะเราก็จะเน้นที่ปัจจัยแห่งความสำเร็จนะฮะของการ จัด Business Matching กันนะฮะอันที่1นะฮะเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้แนะนำตัวนะฮะเพื่อจะได้รู้จักกัน แล้วก็อาจจะถึงการทำธุรกิจร่วมกันได้นะครับ อันที่2ก็คือนะฮะเราก็จะได้มาฟัง Case Study นะของผู้ประกอบการ นะ ว่าเขาได้ทำอะไรนะและประสบความสำเร็จมาอย่างไรนะฮะวิถีทางเป็น Case Study อย่างหนึ่งนะครับ อันที่3ก็คือว่า ผู้ประกอบการเนี่ยเขาเริ่มต้นมาอย่างไรนะฮะในการประกอบธุรกิจนะฮะเขาประสบความสำเร็จ ประสบอุปสรรค ประสบโอกาสอย่างไร แล้วเขาฝ่าฟันมาได้อย่างไรนะครับ อันที่4แน่นอนนะฮะหลังจากจบงานเราก็ได้มีการ meeting กัน แล้วก็สังสรรค์กันและแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ อันนี้ก็เป็น 4 ปัจจัย ขั้นตอนสำคัญของการทำ Business Matching ครับ
กิจกรรม Business Matching มี 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 เปิดโอกาสให้สมาชิกที่ไปร่วมงานได้แนะนำตัวเอง แนะนำบริษัท แนะนำธุรกิจเพื่อให้สมาชิกที่เข้าร่วมได้ทราบได้รู้จัก เพื่อประชาสัมพันธ์ตนเอง และบริษัทสามารถให้เกิดการค้าการขาย และเชื่อมโยงธุรกิจกันได้ ส่วนที่ 2 คือการเยี่ยมชมธุรกิจของสมาชิก เพื่อทราบถึงความเป็นมา วิสัยทัศน์ พันธกิจของบริษัท ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณสุทิศชูวิรัตน์ผู้ก่อตั้งและกรรมการผู้จัดการ และคุณนิพิษชูวิรัตน์ XMBA 24 กรรมการบริษัท สากลการประมูลจำกัด ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ ภาพรวมธุรกิจบริษัท สากลการประมูลจำกัด รวมถึงการเผชิญกับวิกฤต และการวางแผนงานในการพัฒนาเทคโนโลยี ที่ทางบริษัทได้ดำเนินกิจการมา เพื่อให้พี่ๆน้องๆชาว XMBA ได้รับทราบข้อมูล เพื่อเป็นความรู้ในการนำไปประยุกต์ใช้ในสภาวะเศรษฐกิจยุคปัจจุบัน พร้อมทั้งถามตอบคำถามในมุมมองต่างๆ ที่พี่ๆน้องๆสงสัย ในช่วงท้ายได้รับเกียรติจากตัวแทนสมาคมปริญญาโทสำหรับผู้บริหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กล่าวขอบคุณ และมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้บริหารบริษัทสากลการประมูลจำกัด
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ ในโอกาสที่ว่า เราจะได้มาพบปะพบเจอกันนะครับ สิ่งหนึ่ง ในธุรกิจลานประมูลเนี่ยครับสิ่งสำคัญอันดับแรกคือคุณต้องมี connection นะครับคุณต้องมี connection การที่ผมได้เรียน SMBAKU มาเนี่ยผมได้เรียนรู้การมี connection นะครับการที่เราบริหารธุรกิจตรงนี้ connection เป็นสิ่งสำคัญ SMBAKU สอน เกี่ยวกับการมี connection นะครับผมได้นำประโยชน์ตรงนี้มาใช้ในธุรกิจของผมนะครับ ต้องขอบคุณโครงการนะครับ แล้วก็ ท่านอาจารย์ทั้งหลายที่ประสิทธิ์ประสาทวิชามาให้รวมถึงสมาคมเองนะครับก็ได้จัดกิจกรรมหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยครับ สร้างเสริมให้มีการมี connection ใน เหล่า SMBAKU ด้วยกันเองนะครับผมว่าสิ่งนี้สำคัญมากนะครับการที่เราจะทำอะไรในธุรกิจเนี่ยครับถ้าเรามี connection เราจะประสบความสำเร็จครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ นะครับ ก็ผมก็รู้สึกว่าวันนี้สิ่งที่เราได้เรียนมาเราได้เอากลับมาใช้ได้พัฒนาธุรกิจของเรานะครับผม ก็อยากประชาสัมพันธ์ทุกท่านนะครับว่าการที่คุณได้เรียน SMBAKU ผมว่ามันมีประโยชน์แน่นอนนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางสมาคมที่เข้ามาจัดรายการเกี่ยวกับเรื่องของ Business Matching ซึ่งเราได้รับความรู้และประโยชน์ในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนนะครับ เพราะว่าสมัยนี้เป็นเรื่องของการทำธุรกิจที่โปร่งใสซื่อสัตย์และก็ยั่งยืน เราจะทำยังไงเราก็ต้องได้รับคำแนะนำจากรุ่นพี่และประสบการณ์ต่างๆ ซึ่งเราได้รับมาอย่างเต็มอิ่มเลยครับ แล้วก็หวังว่าจะ ปีหน้าคือปี 68 เราจะได้มีกิจกรรมอย่างนี้ร่วมกันอีกมากมาย แล้วก็จะได้เกิด business ที่ต่อเชื่อมถึงกันและกันระหว่าง ผู้ขายกับผู้ขาย ผู้ซื้อกับผู้ซื้อ แล้วก็รวมทั้ง ผองเพื่อนรุ่น EX MBA ด้วยกันนะครับผม
พวกเราในนามของ XMBA X11 นะครับ วันนี้ที่เรามาดูงานของไอ้ Business Matching นะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านที่ยังไม่ได้มาร่วมงานนะฮะ ให้มาร่วมงานเพราะประโยชน์ที่จะได้นะครับ จากการที่คนที่ทำธุรกิจ 1 ธุรกิจกว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยใช้เวลาร่วม 30-50 ปี แต่เรามาฟังเขาหรือมาดูธุรกิจของเขาเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาที นะครับ เราสามารถรู้ว่าตั้งแต่การทำธุรกิจมาเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเจอทั้งอุปสรรคนะครับ เจอทั้งได้ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้เนี่ย มันเป็นอะไรที่เป็นโอกาสที่หายากมากนะครับ ที่เราจะได้มาพบธุรกิจหรือมาเจอกับ นักธุรกิจที่เขาให้เราเข้ามาดูงานในครั้งนี้นะครับ อยากเชิญเพื่อนๆ ที่ยังไม่ได้เคยเข้ามาดู หรือเข้ามาทางสัมมนาของ Business Matching นะฮะขอเชิญชวนให้เข้ามานะครับมาร่วมกันนะครับ
ค่ะ ก็เสริมนะคะว่า เรายังสามารถได้ connection จากเพื่อนๆที่มานะคะแลกเปลี่ยนธุรกิจกันนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากนะคะ
เราได้ความรู้ใหม่ๆขึ้นมาเยอะเลยนะคะในการที่เราจะต้องใช้รถหรือว่ามีการความจำเป็นที่ต้องใช้รถมือสองก็เป็น กิจการหรือว่าธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจค่ะเราได้ทั้งความรู้ประสบการณ์นะคะของผู้เชี่ยวชาญค่ะแล้วนำมาใช้ในธุรกิจของเราเองนะคะ
จริงๆเมย์รู้สึกขอบคุณสมาคมมากเลยค่ะที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ คือได้เห็น process ของการประมูลรถตั้งแต่เริ่มต้นยันจบอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จริงๆมันไม่ได้แค่การประมูลรถเนาะมันจริงๆก็ได้รู้จักพี่ๆเหมือนมากขึ้นตั้งแต่รุ่นวันนี้มีมาตั้งแต่รุ่น 4 เนาะจนถึงรุ่น
ใช่ค่ะ
37 เลย ก็รู้สึกว่าได้แลกเปลี่ยนธุรกิจกันได้คุยกันแล้วก็ที่สำคัญสนใจรถมากเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะมาทดลองประมูลดูได้ค่ะ ก็ขอบคุณสมาคมจริงๆที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ อยากให้จัดอีกเรื่อยๆเลย
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของ X24 นะคะ วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เข้าร่วมงาน
Business Matching
Business Matching ใช่
ครั้งที่ 12 ครับพี่
ค่ะ ใช่ ครั้งนี้รู้สึกว่าจากการที่ได้เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้เรารู้สึกเราได้มีการพบปะกัน ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน แล้วก็ทำให้เราได้มีการแชร์ธุรกิจกันหลากหลายมากเลยนะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นแล้ว เรายังได้ประสบการณ์ได้ความรู้อะไรมากมายทำให้เราต่อยอดไปได้อีกนะคะ
เราได้รู้จาก เพื่อนพี่ที่อยู่รุ่นก่อนๆนะครับว่าทำธุรกิจอะไร น้องๆรุ่นหลังๆที่ทำธุรกิจอะไร บางทีเนี่ยเราอาจจะมองหาสินค้าตัวนี้อยู่ เราก็สามารถ matching กับ บุคคลคนนั้นได้เลยนะครับในกิจกรรมครั้งนี้นะฮะ ในส่วนของ Business Matching เนี่ยครับเราก็รู้สึกว่าในวันนี้เนี่ยก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเจอได้กลับมาพบปะกับ ชาว XMBAKU ทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับผม
วันนี้โชคดีได้มีโอกาสมางาน Business Matching ซึ่งจัดโดยสมาคม XMBAKU นะคะ วันนี้เราได้มาเปิดประสบการณ์เกี่ยวกับ สากลการประมูลนะคะ ซึ่ง เป็นความรู้ใหม่นะคะสำหรับเราซึ่งพอเราได้ฟังความเป็นมาการทำธุรกิจของสากลการประมูลแล้วเนี่ยทำให้เรารู้ว่าโอ้ธุรกิจเนี้ยไม่ได้ทำง่ายๆนะคะ มันต้องใช้สมองใช้แรงกายแรงใจเงินทุนนะคะในการทำธุรกิจอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับการทำธุรกิจเนี่ยคือความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ทั้งต่อตัวเองต่อลูกค้าแล้วก็ต่อสังคมนะคะ แล้วก็ในทุกๆด้านเลยนะคะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมสากลการประมูลถึงประสบความสำเร็จ มาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
วันนี้ก็มา Business Matching นะคะ ดีมาก ๆ เลย สิ่งที่พี่ตุ๊กเนี่ยคนละวงการกับที่พี่ตุ๊กทำงานอยู่ แต่มันเป็นความรู้อีกความรู้หนึ่งนะคะ ที่เราได้จากวันนี้ พี่ได้ความรู้คือหนึ่งในการประมูลรถหรือจะทำอะไรเกี่ยวกับรถ ที่เขา จัดขั้นตอนในการประมูลนะคะทำให้เราจากเป็นคนที่แบบซื้อรถมือหนึ่งตลอดยังอยากได้รถ แล้วก็ยังคิดบอกกับเพื่อนเลยนะคะว่า ต่อไปนี้อาจจะต้องมาแข่งในการประมูลด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ จากโครงการดีๆ จาก Business Matching นะคะ
วันที่มา Business Matching เนาะได้ประสบการณ์ดีๆ มากมายเลยค่ะ ได้รับรู้ถึง ทั้งข้อมูลในการปัญหาที่เกิดขึ้นในธุรกิจ การแก้ปัญหาต่างๆ แล้วก็ได้รับความรู้ดีๆไปประยุกต์ใช้ค่ะ ก็ขอบคุณที่ผู้จัดจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากค่ะ แล้วก็หวังว่าในปีหน้าจะได้มีโอกาสร่วมต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมโอม XMA รุ่น 36 นะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ได้มาเยี่ยมธุรกิจของรุ่นพี่ X รุ่น 24 นะครับ พี่ก๊อฟนะฮะที่สากลการประมูลนะฮะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีมากนะฮะที่เห็นธุรกิจของรุ่นพี่เจริญก้าวหน้านะฮะแล้วก็ได้ฟังแนวคิด นำมาปรับใช้กับธุรกิจตัวเองได้ด้วยนะฮะ
ขิม X36 ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะที่ได้มีโอกาสเนี่ยค่ะมาร่วมงานอันนี้แล้วก็เป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยที่รุ่นน้องรุ่นพี่จะมาเจอกันค่ะ พวกเราก็อยากจะให้มีกิจกรรมนี้จัดต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
หลังจากที่เรา มีการทำ Business Matching กันนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเราได้ประสบความสำเร็จนะฮะได้บรรลุวัตถุประสงค์นะฮะที่เราตั้งไว้ทั้ง 4 หัวข้อนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณทางสากล การประมูลเป็นอย่างยิ่งนะฮะแล้วก็ในโอกาสต่อไปก็ขอเรียนเชิญนิสิตปัจจุบันนะครับและศิษย์เก่าเราได้มาบูรณาการร่วมกันนะฮะมาเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันนะฮะต่อยอดในการทำธุรกิจ และประสบความสำเร็จร่วมกันครับ